เปิดสะพานลอยแห่งแรกในประเทศสุดยิ่งใหญ่อลังการไม่แพ้ลาวที่เคยเปิดแห่งแรกเช่นกัน พร้อมประกาศจะเป็นประเทศพัฒนาแล้วและจะพัฒนามากขึ้นกว่านี้ เพื่อหวังจะเป็นหนึ่งในมหาอำนาจของอาเซียน ในพิธีเปิดมีรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมเป็นประธานในการตัดริบบิ้น และข้าราชการระดับสูง ประธานบริษัทเอกชนชั้นนำและประชาชนทั่วไป เข้าร่วมพิธีเปิดครั้งประวัติศาสตร์นี้ ในเพจสื่อข่าวอาเซียนและเวียดนามก็มีชาวอาเซียนได้แสดงทัศนคติความคิดเห็นหลากหลาย เช่นนี่คือสุดยอดแห่งงานวิศวกรรม ชื่นชมและสมเพชเขมรอย่างจริงใจจากเวียดนาม ลาวดีใจกับเขมรที่มีสะพานลอยเป็นของตัวเองแล้ว ไม่ต้องเข้าไปพึ่งสะพานลอยในประเทศไทยนั่งขอทานอีกต่อไป ในเพจสื่อข่าวอาเซียนและเวียดนามก็มีชาวอาเซียนได้เข้าไปแสดงทัศนคติความคิดเห็นหลากหลายมุมมอง
เริ่มจากอันดับที่ 1 ประเทศที่มีจำนวนสาขาของเซเว่นอีเลฟเว่นในประเทศมากที่สุดในโลก นั่นก็คือประเทศญี่ปุ่น ที่มีอยู่จำนวน 20,980 สาขาครับ ส่วนอันดับ 2 คือประเทศไทยเราเองครับ ที่มีจำนวนสาขาของเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่ในประเทศมากที่สุดถึง 12,089 สาขาเชียวนะครับ อันดับ 3 ยังคงอยู่ในทวีปเอเชียครับ นั่นคือเกาหลีใต้ ที่มีร้านเซเว่นอีเลฟเว่นมากถึง 10,241 สาขาครับ ขณะที่ประเทศต้นกำเนิดเซเว่นอีเลฟเว่นอย่างสหรัฐอเมริกา มีจำนวนสาขาอยู่ในอันดับที่ 4 ของโลก ด้วยจำนวน 9,433 สาขาครับ อันดับที่ 5 กลับมาที่เอเชียคือไต้หวันครับ ที่มีร้านเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่จำนวน 5,828 สาขาครับ นอกจากนี้ในแถบอาเซียนบ้านเราก็ยังมีมาเลเซีย ที่มีร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นจำนวน 2,391 สาขา ในขณะที่สิงคโปร์มีอยู่ 406 สาขาครับ
เอ้า <laughs> ก็จะได้คำตอบไปเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคนที่ถามว่าประเทศไทยน่ะมีเซเว่นหรือยังเนาะ <laughs> คือว่าผมได้ไปเห็นอยู่ในช่องช่องหนึ่งพี่น้อง เป็นของยูทูบคนลาวเพิ่นพี่น้องนะ ซึ่งเพิ่นก็มาทำงานอยู่ในประเทศไทย แล้วก็ได้มีคนลาวที่เพิ่นอยู่ทางประเทศลาวพุ้นล่ะพี่น้อง เพิ่นมาถามกัน เพิ่นว่า ประเทศไทยน่ะมีเซเว่นไป <laughs> ประเทศลาวมีแล้วเด้อเซเว่น ว่าซั่นว่า ก็ซึ่งต้นปีที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ ได้มีเซเว่นไปเปิดสาขาแห่งแรกอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์ ประเทศลาวเพิ่นพี่น้อง โอ้ ให้ว่าคึกคักพี่น้องนะ มื้อนั้นนะ <laughs> คึกคักเลยพี่น้องนะ คนลาวให้ความสนใจอย่างขนาดเลย เพราะว่าหน้าเซเว่นกว้างๆ พี่น้องนะ โอ้ย จนบ่มีหม่องจอดรถนะ มื้อนั้นนะพี่น้อง <laughs> จนแน่นขนาดเลย ในเซเว่นก็แน่นขนาดเลย ของที่ขายนี่ โอ้ย แต่ว่าเกลี้ยงหมดพี่น้องนะ เพราะว่าคนลาวนะรู้จักเซเว่นก็รู้จักจากสื่อโทรทัศน์ บางคนก็ได้ข้ามมาเที่ยวประเทศไทย แม่นบ่ล่ะ แต่ส่วนหลายก็ที่กลุ่มวัยรุ่นที่บ่เคยได้ข้ามมาประเทศไทย เพิ่นก็เห็นอยู่ในโฆษณาในโทรทัศน์พี่น้องนะ <laughs> เมื่อมีแล้วก็ โอ้ย มันเป็นสิ่งแปลกใหม่พี่น้องนะ อันนี้บ่ว่ากันพี่น้อง บ่ว่ากันนะ มันเป็นสิ่งแปลกใหม่ สำหรับคนที่ คือบ่ทันได้มีนะพี่น้อง แต่ว่าคนที่มีแล้วมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะพี่น้องเนาะ แล้วก็ตอนนี้ <laughs> โอ้ ประเทศลาวก็มีสี่สาขาแล้วเด้อพี่น้องเนาะ สาขาล่าสุดก็อยู่ที่ปากเซบ่พี่น้อง หรืออยู่ไสนะ ปากเซเนาะ มันตอบโจทย์พี่น้องนะ เซเว่นพี่น้องว่ามันตอบโจทย์บ่ <laughs> มันตอบโจทย์คนทำงานกลางคืนก็มีโอกาสได้ซื้อกินนะ เพราะว่าเขาเจ้าเปิดตลอด 24 ชั่วโมง โดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นพี่น้องนะ แล้วก็คนลาวส่วนหลายก็คือ พอมีเซเว่นแล้วก็สิมั่นใจพี่น้องนะ มั่นใจว่าได้ใช้ของสินค้าประเทศไทย 100% พี่น้องนะ มั่นใจ มั่นใจ มันก็เลยสร้างความแตกตื่นพี่น้องนะ สิว่าแตกตื่นก็ว่าได้พี่น้อง สิว่าเห่อก็ว่าได้นะ <laughs> ก็คือกับประเทศเขมรนั่นแหละพี่น้องเนาะ <laughs> เมื่อที่เพิ่นเปิดสะพานลอยใหม่แม่นบ่พี่น้อง โอ้ จะเป็นข่าวนะ บ่ว่าสิเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน ประชาชนพี่น้องนะ สินค้า ไอ้พ่อค้า <laughs> พ่อค้าประชาชน ต่างก็แห่แหนหลั่งไหลกันไปร่วมเปิด มันเป็นสิ่งแปลกใหม่พี่น้อง ก็ดีใจนำประเทศเขมรเนาะ <laughs> ที่ได้มีสะพานลอยแห่งแรก แล้วก็จะได้มีหม่องทำมาหากิน <laughs> บางคนก็ขึ้นเที่ยวขึ้นเที่ยวลงอยู่เบิดมื้อเขาว่านะ ขึ้นทางนั้นลงทางนี้ ขึ้นทางนี้ลงทางนั้น บางคนก็ไปจับจองมองหาสถานที่ทำเลไว้ถ้าทำมาหากินเนาะ <laughs> ก็ขออยากให้เขมร ประเทศเขมรน่ะมีสะพานลอยหลายๆ อยู่ดอกเนาะ <laughs> สิบ่ได้ข้ามมาจับจองทางประเทศไทยเขาเนอะ จับจองหยังหม่องหั่นก็แล้วแต่เนาะ <laughs> แล้วแต่สิคิดเอา นะ ก็ดีใจนำพี่น้อง ดีใจนำเนาะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งแปลกใหม่ บ่ว่าสิเป็นสะพานลอย บ่ว่าสิเป็นเซเว่นนะ มันล้วนแล้วแต่นำ คือนำความเจริญเป็นหูเป็นหน้าเป็นตาเข้าสู่ประเทศพี่น้องนะ ถึงแม้ว่าสิเป็นแค่เล็กๆ น้อยๆ นะ <laughs> ส่วนประเทศไทยนั่น ว่ามันมีหลายแล้วล่ะพี่น้องนะ มันเป็นความแตกตื่นความเห่อก็ว่าได้พี่น้อง บ่ว่าแต่ผู้ใดพี่น้อง บ่ว่าแต่คนไทย คนลาว คนเขมรละ ถ้ามีสิ่งใหม่ๆ เข้ามานะ มันสิแตกตื่นตัวพี่น้องนะ บ้านผมก็คือกันนะ ผมสิเว้าสู่ฟัง <laughs> บ้านผมแตกตื่นอีหยังว่าติ เดี๋ยวผมสิเว้าสู่ฟัง อันนี้บ่เกี่ยวกับหมู่บ้านอื่นเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> บ่ได้ว่ากันเนาะ โดยเฉพาะหมู่บ้านผมพี่น้องเนาะ แตกตื่น แตกตื่นอีหยังว่าติพี่น้อง แตกตื่นไฟฟ้าใหม่ <laughs> ย้อนหลังกลับไปประมาณ มัน 40 ปีได้อยู่ดอกพี่น้องนะ 40 ปีนะ หมู่บ้านผมมีไฟฟ้าเข้ามาใหม่พี่น้อง ไฟฟ้ามาลงใหม่ เข้ามาใหม่ ได้มีไฟฟ้านำเพิ่นใหม่พี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย <laughs> หมู่บ้านพากันแตกตื่นพี่น้อง บ่หลับบ่นอน หมดคืนพี่น้องนะ พากันเปิดไฟ เพิ่นว่าเพิ่นตื่นเด้พี่น้อง เพิ่นตื่นสิ่งแปลกใหม่ ตื่นไฟฟ้า ตื่นไฟฟ้าใหม่ สมัยก่อนมีแต่เทปคาสเซ็ตนั่นเนาะ เปิดเทปพี่น้อง เปิดเทปแล้วก็เปิดลำโพงพี่น้อง <laughs> เปิดเทปเปิดลำโพงแข่งกันพี่น้อง โอ้ย แต่ว่าหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านประมาณ ก็บ่ได้น้อยปานใดพี่น้องเนาะ 200-300 หลังคาเฮือน แต่ว่าแจ้ง แจ้งหมดคืนเลยพี่น้องนะ แล้วเสียงเพลงก็ดังอยู่หมดคืน <laughs> บัดนี้ร้านค้านี่เปิดขายอยู่หมดคืนพี่น้อง ปานบุญ คนเที่ยวไปซื้อเครื่องดื่มอยู่หมดคืนพี่น้องนะ พอได้ที่แล้วก็เปิดหมอลำขึ้น เปิดเพลงขึ้น ฟ้อนเต้น เอาอยู่หมดคืนพี่น้อง <laughs> โอ้ย นั่นนะพี่น้องนะ มันตื่นความแปลกใหม่ ตื่นความศิวิไลซ์ ตื่นแสงเสียงสีพี่น้อง มันบ่แม่นเรื่องแปลกพี่น้องนะ <laughs> มันเป็นเรื่องแปลกที่คนเฮามันจะแตกตื่นสิ่งใหม่ๆ มันถือเป็นเรื่องปกติพี่น้องนะ แต่ว่าคนที่บ่ฮู้ถามมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องนะ <laughs> นี่แหละพี่น้อง เฮาบ่ได้ไปว่าผู้ใดดอกพี่น้อง เพราะว่าบ่ว่าแต่คนทางใดดอกพี่น้องนะ เมื่อมันเห็นสิ่งใหม่ๆ มันก็ต้องแปลกแตกตื่นธรรมดา แล้วก็พอเจ้าของมีแล้ว ก็ย้อนกลับไปเบิ่งบ้านข้างๆ ว่าเขาสิมีไปจังซี่นะ สงสัย <laughs> แต่สำหรับคนที่บ้านเขาที่เห็นเฮา เขามีแล้วนะ เขาก็เฉยๆ พี่น้อง เป็นธรรมเฉยๆ นะ ถือเป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องเฉยๆ นะ เพราะว่ามันบางหม่องมันเห็นดูๆ มันก็ชินชาพี่น้องเนาะ ถือเป็นเรื่องธรรมดาดอกแนวหมู่นี้ <laughs> นะ แต่ว่าเขมรเนี่ยก็อยากให้เพิ่นมีหลายๆ หม่องอยู่ดอกเนาะ สะพานลอยนะ <laughs> อยากให้เพิ่นมีหลายๆ หม่องอยู่นะ เพิ่นจะได้มีแหล่งทำมาหากินหม่องใหม่นะฮะเนาะ แม่นสิมีไอ้เซเว่นเป็นหมื่นแห่ง 20,000 แห่ง หรือว่าสิมีสะพานลอยเป็นร้อยเป็นพันแห่ง มันก็เป็นแค่เจริญด้านวัตถุเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่สามารถที่สิดึงดูดนักท่องเที่ยวไปเที่ยวได้ดอกนะ ถ้าคนในประเทศยังบ่พัฒนาพี่น้อง <laughs> ถ้าคนในประเทศยังบ่เป็นมิตรกับนักท่องเที่ยว ถ้าคนในประเทศยังเห็นนักท่องเที่ยวเป็นศัตรูอยู่นั่น มันก็เจริญได้แค่ด้านวัตถุเนาะพี่น้องนะ สิ่งที่มันสิเจริญแล้วก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ ดีที่สุดนั่นก็คือคนในชาตินั่นแหละพี่น้อง คนในชาติ คนในประเทศ คนในประเทศนั้นๆ นะ ว่าสิเป็นมิตรบ่ ให้ความเป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวหลายปานใด แม่นบ่ล่ะ ให้ความเป็นกันเองบ่ นั่นพี่น้อง นั่นคือยัง <laughs> สิ่งที่มันมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนพี่น้อง คือพัฒนาคนพี่น้อง พัฒนาคน พัฒนาด้านจิตใจของคนพี่น้อง นะ ด้านวัตถุก็ควบคู่กันไปพี่น้องนะ แต่สิ่งที่อยู่จีรังยั่งยืนอีหลีก็คือจิตใจของคนนั่นแหละพี่น้องนะ ถ้าพัฒนาจิตใจของคนได้พี่น้อง โอ้ย <laughs> ร้อยทั้งร้อย พันทั้งพันพี่น้องนะ นักท่องเที่ยวนี่แห่แหนเข้าไปหมดแล้วนะ <laughs> แห่เข้าไปบึ้นๆ ละนะ ส่ำกับประเทศลาวตื่นเซเว่นนั่นแหละพี่น้อง <laughs> เอาพี่น้องนะ สุดท้ายนี่ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญนะพี่น้องเด้อ ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีกินแซ่บพี่น้องเนาะ ก็อย่าสิเจ็บอย่าสิจนพี่น้องเนาะ อย่าเจ็บอย่าจนพี่น้อง อย่าเจ็บอย่าจน เอา สำบายดีพี่น้อง สำบายดี จั่งค่อยพ้อกันใหม่พี่น้อง จั่งค่อยพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ